สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาเดินเที่ยวงาน KAWS Holiday Thailand นะครับ เป็นงานจัดแสดงงานศิลปะอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับ ภายในงานเนี่ยจะมีอะไรให้เดินเที่ยวเดินเล่นบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาเชิญรับชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณทางเข้างานนะครับ ก็มันจะมีซุ้มเป็นสีน้ำเงินนะครับ KAWS Holiday Thailand นะครับ เมื่อกี้ผมเดินผ่านซุ้มประตูเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นงานประติมากรรมอยู่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้อยู่ค่อนข้างไกลเดี๋ยวซูมเข้าไป เนี่ยครับ อันนี้เห็นไกลๆเพราะยังอยู่ห่างนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆประติมากรรมงาน character design นะครับสำหรับงาน KAWS Holiday Thailand นะครับ มันคืองานอะไรนะครับ ก็คือมันเป็นงานจัดแสดงงานศิลปะชิ้นหนึ่งนะครับ ของศิลปิน street art ชื่อดังชาวอเมริกันท่านหนึ่งนะครับ เขาใช้ชื่อในวงการตามชื่องานเลยนะครับ ก็คือชื่อว่า KAWS นะครับ KAWS นะครับ ชื่อจริงชื่อว่า Brian Donnelly นะครับ งานที่จัดแสดงเนี่ยมันจะเป็นประติมากรรมขนาดใหญ่นะครับ เป็นงาน character design ของเขานะครับ ชื่อว่าตัว Companion นะครับ ตัวใหญ่นะครับ สูง 18 เมตรนะครับ ตอนนี้คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เนี่ยครับ เหมือนเขาจะมีการกั้นไม่ให้เข้าไปภายในงานประมาณหนึ่ง ปกติเขากั้นอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เท่าที่เห็นเหมือนคนเยอะกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็มีการกั้นไม่ให้เข้าไปชมใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยชมได้แค่จากระยะไกลนะครับเดี๋ยวซูมกล้องนะครับ ตอนนี้เดินมาข้างๆนะครับ เหมือนจะได้ใกล้ขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้นะครับก็มันเป็นงาน character design นะครับ ชื่อว่าตัว Companion นะครับ เป็นงานประติมากรรมก็คือมันจะมีตัว Companion ตัวใหญ่นะครับ นั่งอยู่บนลูกโลกนะครับ เห็นลูกโลกไหมครับนั่งอยู่บนลูกโลก แล้วก็อุ้มลูกอยู่นะครับ แล้วก็ทั้งคู่ก็อุ้มดวงจันทร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เท่าที่หาข้อมูลมาคร่าวๆนะครับ เหมือนไองานจัดแสดงของ KAWS ท่านนี้นะครับ เหมือนเขาก็เดินทางไปจัดแสดงทั่วโลกมาแล้วนะครับคอนเซ็ปต์ก็คือตามชื่อเลยครับก็คือ Holiday นะครับ เหมือนเขาตั้งใจที่จะพาตุ๊กตา character design ตัว Companion ตัวนี้นะครับ ไปพักผ่อนยังสถานที่สำคัญต่างๆ ทั่วโลกนะครับ เหมือนไปมาแล้วหลายประเทศนะครับ มีประเทศอะไรบ้างนะครับ ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆดูมาคือรอบนี้มาที่ไทยนะครับ เหมือนจะแสดงตั้งแต่วันที่ 13 ถึงถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 25 พฤษภาคมครับ อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ มารับชมกันได้ ตอนนี้อยู่ที่ในคาเฟ่นะครับ มันจะเป็น pop-up คาเฟ่นะครับของงาน KAWS Holiday Thailand ที่นี่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากแวะมาหาเครื่องดื่มทานนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ ตัว pop-up คาเฟ่ตั้งอยู่ในตัวมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เดินจากตัวงานที่สนามหลวงเดินมานิดนึงนะครับ ไม่ไกลมาก วันนี้ที่ผมมาเป็นวันเสาร์นะครับผมว่าคนก็ค่อนข้างเยอะเลยคนให้ความสนใจงานพอควรเลยนะครับ เนื่องด้วยว่าเป็น Pop Up Cafe นะครับมันก็ไม่ใหญ่มากนะครับก็ใครที่ต้องการหาที่นั่งก็ อาจจะหาลำบากนิดนึง ก็ตอนนี้ออเดอร์ไปแล้วครับสั่งหาไปแล้วเดี๋ยวรอเรียกคิวนะครับ ได้แล้วนะครับก็สั่งเป็นเครื่องดื่มกับขนมนะครับให้ดูนี้ก่อนเลยมันเป็นมาการองไทยทีนะครับ มีสกรีนลายตัว companion ด้วยนะครับเดี๋ยวขอดูด้านหลังหน่อยมีไหม ด้านหลังไม่มีนะครับไอ้น่ารักดีนะครับแล้วก็ สั่งเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะครับเนี่ยครับ KAWS Holiday Thailand นะครับแล้วก็อันนี้เป็นยูสุ sparkling นะครับโอเคเดี๋ยว ขอชิมทั้งคู่เลยขอชิมของกิ๊บก่อนดีไหม
ได้
เหมือนตอนนี้มันร้อนเนี่ยอากาศ
เอา ยกขึ้นหน่อย
มันร้อนเนี่ยก็เลยขอกินโซดาหน่อย สดชื่น เดี๋ยวชิมกาแฟปกติเป็นคนกินกาแฟติดหวานน่ะไม่รู้ว่าอันนี้หวานเปล่า เฮ้ยอร่อยอยู่กาแฟเครื่องดื่มใช้ได้นะเครื่องดื่มใช้ได้อยู่เดี๋ยวมากระลองให้กิฟกินก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวให้พี่เปิดเลยเหรอ โอเคอ่ะนี่นะครับ จะกินแล้วนะครับ อิทาดากิมัส จริงมันน่ารักนะไม่กล้ากินเลย เมื่อกี้เท่าที่เดินในงานยังไม่ได้มุมถ่ายรูปเลยนะครับเพราะว่าเขากั้นประตูคือเท่าที่ดูข้อมูลมาเหมือนวันแรกๆที่เขาเปิดงานมันไม่ได้กั้นนะเหมือนมันจะให้เข้าไปใกล้กว่านี้ได้แต่เมื่อกี้เหมือนมีถ่าย MV หรือถ่าย ละครอะไรสักอย่างเนี่ย เขาเลยกั้นไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปใกล้ๆนะครับก็เดี๋ยวผมก็เลยแวะมากินกาแฟก่อน ก็เดี๋ยวรออีกสักพักนึงเดี๋ยวจะลองเดินไปดูอีกรอบนึงนะครับว่าเขาเปิดให้เข้าหรือยัง มันจะมีภายในงานมันมีขายเกี่ยวกับพวกสินค้า merchandise ด้วยนะครับพวก ของสะสมต่างๆเนี่ยสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับก็มาตรงจุดที่เป็น Pop Up Cafe นะครับมันจะมีขายมันจะเป็นซุ้มขาย merchandise อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวลองไปเดินไปดูกันว่ามีขายอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ขายสินค้า merchandise นะครับเข้าไปดูกันว่ามีขายอะไรบ้างนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นสินค้าที่มีขายนะครับเนี่ยครับพวกเสื้อยืดนะครับเสื้อเชิ้ตมีขายยาอมด้วยนะครับขายแก้วแล้วก็ยาดมนะครับ นี่นะครับ ซื้อมาแล้วยาดม ยาดมหงไทยปะ
ของไทย
หงไทย collab กับ
สูตรสอง
KAWS นะครับ สูตร2ราคา250 บาท 250 บาท แพงมาก แต่ก็ซื้อ คือจะบอกว่าตอนนี้ฝนจะตกแล้ว ไม่รู้ว่าในงานเขาเลิกกั้นหรือยังอะเลิกกั้นทันทีเถอะคนอุตส่าห์เดินมา ลืมบอกไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมใช้กล้องใหม่นะครับ ผมซื้อกล้องมาใหม่ ผมใช้กล้องที่ซื้อมาใหม่นะครับ เป็นกล้อง Action Camera นะครับ ของ DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ อันนี้คลิปแรกตั้งแต่ซื้อมา ซื้อไมค์มาด้วย DJI Mic Mini นะครับหมดไปหลายตังค์เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไง ถ้ายังไงก็รบกวนดูคลิปผมแล้วฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไป
เหมือนดังนภาไร้ทินครแดดร้อนร้อนลับเลี่ยมเมฆา ทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับสอง
ตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม 20นะครับ ก็กำลังจะเดินไปหาอะไรกิน ได้โอกาสทดสอบตัวกล้องพอดีเลยครับ ก็ลองดูครับว่าถ่ายเวลากลางคืนมันคุณภาพของกล้องมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เหมือนแสงมันค่อนข้างเยอะนะ มีสปอตไลท์เยอะเลย ก็อีกทีนะครับสำหรับใครที่อยากมางานนี้นะครับ KAWS Holiday Thailand นะครับ ก็มันเปิดถึงวันที่ 25 พฤษภานะครับ ถ้าปกติมันจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ จนถึง 4 ทุ่มนะครับ ถ้าใครอยากมาดูแล้วเห็นมันเปิดไฟตรงพระจันทร์นะครับ ก็มาช่วงค่ำๆนะครับ ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเห็นไฟตรงตัวคอลเอ้ยตรงตัว Companion นะครับ แล้วก็จะเห็นไฟด้านหลังด้วยนะครับ ที่เป็นวัดพระแก้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ